มันเป็นงาน บางครั้งงานที่เขากำหนดมามันต้องส่ง เราต้องมีคลังพวกนี้เก็บไว้เพื่อที่จะได้มาเลือก ถ้าเราไม่มีอะไรเลยมีกระดาษแค่ว่างเปล่าแล้วมานั่งบนโต๊ะแล้วถือกับกีตาร์นั่งคิดมันคิดไม่ออกบางทีมันไม่มีอะไรในหัวเลยในเวลานั้น นี่คือการที่จะเก็บต้นทุนไว้เผื่อในวันที่เราคิดอะไรไม่ออก มาใช้ในขั้นตอนที่เราจะเริ่มเขียนงาน แล้วทีเนี้ยแคปชั่นแต่ละแคปชั่นถ้าเราทำงานมาได้ระยะหนึ่งหรือคนที่สนใจและคนที่เขียนเพลงมาระดับหนึ่ง จะรู้ว่าประโยคแต่ละวลีนั้น เราควรที่จะใช้กับเพลงอกหัก หรือกับเพลงสนุกสนาน หรือกับเพลงที่มันเป็นเพลงจรรโลงสังคมอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะแยกประเภทกัน แล้วค่อยมาบล็อกคำแต่ละคำเอามาไว้ในเพลงนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเพลงทั่วไปที่เป็นเพลงดัง ๆ ในลักษณะนี้มีคำพวกนี้อยู่อย่างเยอะแยะมากมายนะครับ